เพลงอะแคปเปล่าในแบบของอะแคปเปล่าป.4
แต่มันไปไม่ได้ไกลหรอก
ทำไมอ่ะ
มันมีลูกชั่วอยู่ในนี้
เหมือนจิ๋วผิดคีย์ป่ะ
ไม่ร้องตามกันทำไม
เอาแล้วเหมือนดิฉันไม่ตั้งใจทำแล้ว
พี่น้อง
บุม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 
พี่น้องป.4สวัสดีจ้า
เย้ ลูกชั่ว
ยังไม่ทันเลิกเลย
เอาเลยเหรอ วันนี้มีลูกรักลูกชั่วอีกแล้ว ลูกรักลูกชั่วคราวนี้จะมาจับลูกชั่วกันโดยการ
กูไม่เคยได้เป็นเลย
มึงจะทำอะไรเมื่อกี้
จับลูกชั่ว
วันนี้เราจะมาร้องเพลงเป็นเพลงที่เรียกว่าอะแคปเปล่าอะแคปเปล่าคืออะไรปอย
แบบว่า คืออะไร
ลูกชั่ว อะแคปเปล่าก็คือการร้องประสานเสียง
คือการร้องแบบไม่มีเครื่องดนตรี
ช่วยกันร้อง
ก็จะมีบางคนเสียงสูงบางคนเสียงต่ำมานั่งฟังเพลงร่วมกันแยกว่าเฮ้ยใครจะเป็น part ไหนอะไรยังไงแล้วก็ลองร้องด้วยกันถ่ายมาแล้วหนึ่งเพลงมันนานมากคลิปนี้ก็จะให้ดูเพลงเดียวแต่ถ้าแบบเฮ้ยมันพวกเราเก่งมากมันไปได้ไวไปได้ไกลก็3เพลง
แต่มันไปไม่ได้ไกลหรอก
ทำไมอ่ะ
มันมีลูกชั่วอยู่ในนี้
โอเคเราจะมาจับสลากลูกรักลูกชั่วกันอย่างไร
เดี๋ยวจะจับสลากแล้วก็ถ้าใครเป็นลูกชั่วเหมือนเดิมจะได้รับภารกิจจากเนรคุณทีม ต้องทำภารกิจให้ครบ3อย่างโดยที่ลูกรักเนี่ยห้ามจับได้ว่าลูกชั่วกำลังทำภารกิจ
โอเค
อ่ะจับ ไปเปิดตรงต้องไปเปิดตรงนี้นะ อย่ามองนะ โอเคตอนนี้ เราก็จับลูกเชื่อแล้ว
เอาไส้แม็กไว้เลยนะ
ภารกิจเปล่า ยังไม่ได้ภารกิจ เดี๋ยวเราจะแยกกันไปตรงนี้
ลูกชั่วหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะแยกกันไปนั่งคนละมุมนะเป็นเวลา5 นาทีเพื่อให้ลูกชั่วรับภารกิจจากลูกเนรคุณ
โอเค
ไป
ไป
โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ในห้องครัว ต้องมารับภารกิจแยกเอ้ย พลอยอยู่ข้างนอกเดี๋ยวพลอยต้อง เห็นหน้าเรา ต้องซ่อน
เจ๊ปามัน แอบทำอะไรอยู่คนเดียวก็ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำนะคะ จาก reaction เมื่อกี้ปอยเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเป็นลูกชั่ว
ไม่ชอบเป็นลูกชั่วเลย มันอึดอัด ขอพูดอีกทีไม่ชอบเป็นลูกชั่ว โอเคต้องไปรวมตัวแล้ว บ๊ายบาย
ลูกชั่ว
โอเค ตอนนี้เราได้รับภารกิจแล้วขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวจะให้ก๊อบอกเพลงที่เราจะอแคปเปล่าวันนี้
นั่นก็คือเพลง Banana ของวงมินเนี่ยนครับผม ศึกษาก่อนนะศึกษาก่อนนะ
พอร้องได้เพลงนี้ไม่แต่ว่าแต่ละลายอ่ะมันต้องจำเนื้อได้เพราะแต่ละลายมันไม่เหมือนกัน
แต่ถ้ามันละลายมึงเอาไปแช่
เล่นมุกไม่ขำ
อันนี้ตั้งใจหรือเปล่า
ใช่ คือเดี๋ยวขอบอกอีกทีลูกชั่วต้องทำภารกิจให้ครบ แล้วก็ต้องพยายามทำลายเพลงและสุดท้ายต้องไม่โดนจับเวลาตอนโหวตกันตอนสุดท้ายเนี่ยต้องจับไม่ได้
ใช่ต้องไม่โดน
ลูกชั่วถึงจะชนะแต่ถ้าลูกชั่วทำภารกิจสำเร็จแต่โดนจับถือว่าเสมอ
ถือว่าเสมอโอเค
แต่ถ้าลูกชั่วทำภารกิจไม่สำเร็จแล้วก็โดนจับด้วยแพ้
โอเค
1 2 3 4
ต่อยที่มึง
คนอะไรต่อยนอก
ปวดไงเมื่อกี้
มีพิรุษนะ
ช่วยอีกข้างช่วยอีกข้างหนึ่งอ่ะกี่ครั้งอ่ะ20
อะไรมึงอ่ะ
พี่เนถามว่าปอนเป็นไรไหมก็เลยถ่ายหน้ามึงไป
มีพิรุษนะ
ไม่นะ
ภารกิจหรือเปล่า
อะไร
ภารกิจ
จับนิ้วปอยไปจิ้มตามัน
ให้นั่งเล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยอ่ะมากูรู้จะจำเนื้อเลยบาดาบาดาบู
โปเตโต้
แล้วเสียงตอนต่อย
ต่อย
ต่อย
ต่อยกันจริง
กูขอเป็นเสียงนี้โอเค41วิไม่น่ายาก
ใครตัดสินว่ามันผ่านหรือไม่ผ่าน
เท่าที่ฟังมันจะมีเสียงปกติมันจะมีคนร้อง
บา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 
แล้วมันก็จะมี
บาบา
คือไอ้ที่ปอยร้องมันคือเสียงเบสมันจะมีเสียงอันนี้อยู่ตลอด
จังหวะ บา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 
ต้องอันนี้ต้องบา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 ดาดาบาบาบา
คือมันต้องเป็น
คือมันจะมีอันนี้ก่อนเป็นเบสหนึ่งคนจิ๋วเป็นไอตัวที่กอเป็นเมื่อกี้กันเป็นตัวร้อง
จิ๋วเล็ก บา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 นะนะบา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 
บานานาเอาถูกแล้ว
เสียงต่ำไม่ออก
เสียงร้องนี่ก็เป็นเสียง
บา
กูไปเป็นโปรดิวเซอร์ก็ได้ ถ้ากูไม่อยู่ในภารกิจของ
ก็มาทำปูนทำปูนทำปูน
บาบานะนะ
บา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 
บานานา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เป่าปูน เงี้ยวแล้วมึงมีภารกิจเดียว มึงยังทำผิดอีก
มันเป่าตรงไหนไม่เห็นได้ยินเลย
You have only one job
รู้ได้ไงว่าเขามีภารกิจเดียว
ภารกิจปูดไง มึงนี่ยังไงก็ภารกิจปูดไง มึงนั่นแหละ ที่ไม่เข้าใจคนอื่นเขา
คือมันพยายามสะกิดคนอื่นให้เข้าข้าง
ไม่มีใครฟังเลย
ให้กูเข้าข้างอะไรมึงอะ
นี่ตอนนี้เราสรุปให้คนดูก่อนนี่คือเบสต่ำจิ๋วเป็นอะไรไม่รู้ที่มันควบคู่กันมาเป็นทำนองเหมือนกันก็เป็นคนร้อง น้องบางเป็นเอฟเฟกต์ สี่คน
ไม่มีให้ก่อนหรอ
แต่ว่ารอบนี้เป็นรอบที่ให้เจ๊ปามฟังทุกคนไม่ต้องซ้อมอะไรเพราะเดี๋ยวเจ๊ปามไม่ได้ยิน
เนี่ยเจ๊ปาม
ก็ทุกคนซ้อมไปแล้วอ่ะ ทุกคนซ้อมไปแล้ว
มึงก็ซ้อม
ทุกคนไม่คุณพูดแบบนี้คุณเหมือนให้ฉันดิฉันคนเดียวแล้วเหมือนดิฉันไม่ตั้งใจทำแล้ว
ไม่ได้คิดเลย ลูกใจเย็นๆลูกจะเป็นลูกชั่วจริงแต่ว่าลูกฟังเหตุผลก่อน
มีพิรุษนะ
ไม่มีใครคิดอะไรเลย
เขาก็พยายามแก้ปัญหาให้เพราะมึงเป่าไม่ได้เขาก็อ่ะเดี๋ยวกูเปิดให้มึงเลยรอบนึงไม่เอาอีกเอาเป่าเอาแล้วแต่
เอาฟังไอ้ฟัง
ฟังก่อน
อ๋อ
ตรงนะ โอเคสรุปนะ สรุปเป่าไปได้ มึงอยากเป่าตรงไหนมึงเป่าเลย
กติกาคือร้องมีโอกาส
2 ครั้ง
ถ้าเกิดมีใครขำหรือทำอะไรให้มันแบบตกจังหวะไม่จบเพลงก็คือจบเลยนะ
โอเคได้
โดนแน่ อันนี้คือเอาจริงเหรอ
เออ
เอาจริง
เฮ้ยไม่นี่ซ้อม
บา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 นานะ
บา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 นานะ
อันนี้เหมือนจิ๋วผิดคีย์ป่ะ
จริงเหรอ
จิ๋วต้องสูงกว่าปอยบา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 นานะบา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 นานะบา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 นานะบาบาบา
บาบานานะบาบาบูบาบาบูบาบานาอะไรกันลูกไม่ตาลามูบานานาบาบา
หยุดกันหยุดกัน มึงน่ามีหน้าที่แค่บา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 แล้วไม่ร้องตามกันทำไม
ไม่ก็เสียงมันไม่ได้เป็นตามเนื้อ
มันเขาเป็นคนร้องเราต้องเป็นตัวเบสไว้
ไปด้วย
เนี่ยทุกคนมันไปหมดเลย
นี่เห็นไหมมันมีคนที่สองคนเนี่ยอยู่ตลอด
เนี่ยเท่านี้เท่านี้
นี่มันต้องมีคนหนึ่งนะงั้นเนี่ยเจ๊ปาล์มไหม
ตอนแรกกูก็ดีใจที่ได้พูดเนี่ยนะ
สรุปเราต้องทำยังไง
เจ๊ปาล์มต้องมาช่วย
ต้องไปนอน
เนี่ยจบเนี่ยเจ๊ปาล์มต้องมาช่วย
แล้วเจ๊ต้องเป็นเสียง
เจ๊ปาล์มช่วยอะไร
ช่วยกอไงก็แทนจิ๋วไง
น้องไปเข้าใจว่ามันไม่มีคนบานาน่าแล้วนะคือเราสองคนอ่ะต้อง
ฟัง
โตกาลีโนโปตาโตลีกาดี
ฟังดิเปิดดิ อ๋อเออว่ะ
ไม่มีแล้วเออ
โอเค
คุณต้องท่องเนื้อแล้ว
ไม่ได้ฟังไง
ไม่ได้ฟังยากอะไรนะ
ก็ไม่ยากนะแต่พูดก็ไม่รู้
แล้วใครโปเตโต้
ก็คนร้องไง
โอเค
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
มันคงไม่ใช่ภารกิจแค่คำถาม
โอเคเราจะลองเลย
บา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 นะนะบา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 นะนะ
บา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 นะนะพอไหม
พร้อม
โอเค
ตั้งใจ
ขอท้า
มีสติ
ถ้าขำถ้าตกอะไรไปก็คือซื่อสัตย์
ก็คือไม่ได้เลย
เพราะว่าเราไม่มีพีดี
โอ
เค
บานาน่า
หนึ่งสองสาม
บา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 นานะบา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 นานะบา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 นานะบาบา
บานานา
ไม่
มีพิรุษนะ
คุณเป็นลูกชั่วแล้ว
ไม่แล้วผมก็ร้องต่อแล้ว
ดิฉันเห็นความตั้งใจ
ไม่ผมก็ร้องต่อแล้วคุณนั่นแหละที่แบบคุณมา
คุณ
ไม่มีใครทำอะไรเลย
เขาว่า potato คุณบอกเองว่าให้ซื่อสัตย์ดิฉันก็ซื่อสัตย์ดิฉันเห็นว่าเขาว่า potato มันสั่นคลอน ดิฉันก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่แล้วอันนี้
เอาไปไปดิเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
ไอ้ก้อน
สุดท้ายนะ
ทำให้ดู
สุดท้ายนะ
สุดท้ายสุดท้าย
ดีใจไหมจะได้เลิกเป่าแล้ว
เอา
โอเคโอเค
อ่ะ
บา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 นานะบาบาบาบาบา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 นานะ
โตกาลิโนโปเตโตนีกานีบาโนบานิกาโนจิกาบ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 านานาโยบาโนฮูลาบาโนโนฮูมาบานานาลากาโนมิลาโนบานานาบาบาบา
บานานะ
โปเตโตโตกาลิโนโปเตโตนีกานีบาโนบานิกาโนจิกาบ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 านานา
โอเค
มึงผิดตั้งหลายอัน
มันไม่รู้ร้องยังไง
ปอยก็มั่วแล้วมั่วแล้วมันฟังอยู่ออยจิวก็ผิด
ไม่แต่ปอยกับจิ๋วอะผิดจนแบบ
ไม่ มึงตอนแรกมึงอะ
ได้ตอนไอ้นี่เล่าจริงๆเลยตอนแรกอะก็ขำจริงๆแต่ว่าก็ก็นึกว่ามันไม่อะไรเพราะก็ก็ร้องได้มันไปต่อแล้วไอ้จิ๋วรีบหันมาเลยเอ้ยจะ แล้วก็ฝืนก็ฝืนไอ้จิ๋วก็ไม่หยุด
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
คุณใจเย็น คุณใจเย็น
ใช่อย่างนี้
ใจเย็นใจเย็น
ดิฉันไม่รู้ว่าดิฉันจะพูดอะไร ว่าดิฉันเห็นว่ามันไม่ได้ดิฉันก็หยุดแค่นั้นแหละ แล้วส่วน
ไอ้ปอยก็ร้องผิดตั้งหลายทีถ้าฟังดีๆมีบางจังหวะมันเงียบไปเลยนะ
ก็ผิดแต่ว่า
เราไม่มีโปรดิวเซอร์ที่จะมาทักไง
มันไม่หัวเราะไงมันก็ยัง go on อยู่
แต่คือ
มึงต้องแอมันด้วย
มึงต้องแอมันด้วยไม่ใช่แอแต่กูถือว่าผ่านหรือไม่ผ่านเอาอย่างนี้ก่อน
ต้องถามใคร ถามคนเล่นว่าผ่านไหมก็ต้องผ่านเลย
นั่นจะต้องอัดคลิปไปถามกิ้ง
น้องปาว่าผ่านไหม
เพิ่งโฟกัสแต่ฟู่ตัวเอง ไม่ได้โฟกัสอย่างอื่น
เอางี้เอาก๊อมาผ่านไหม เอาต่อมาเลยต่อมาเลยเอา
ไม่ผ่าน โอเค
โอเคโอเคโหวตเลยมาโหวต
แต่ก็
ไม่ ชอบเป็นลูกชั่วเนอะ เหมือนกันไม่ชอบ
ก็ว่าแล้วว่าอยากเล่นเพลงเดียว
สรุป
ยังไงจะเล่นต่ออีกเพลงไหมหรือว่า
ไม่ผ่าน ครับ เพราะว่าปอยก็ร้องไม่ครบ
ปอยเป็นลูกชั่ว
ใช่ไหม
ปอยนี่เป็นลูกชั่ว
ปอยร้องไม่ครบไอ้จิ๋วก็เฮ้ยพยายามจะฝืนก็หลายทีแล้วก็ร้องผิดนะหลายครั้ง
แล้วทำภารกิจครบแล้วเหรอ
ทำไมเฉลยว่าใคร
ทุกคนรู้ความจริงหมด
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย
งั้นเพลงนี้ก็แพ้ไปลูกรักก็แพ้
โอเคอ่ะได้อ่ะ
เพลงหน้าถ้าสมมติว่าระยะเวลามันยาวมากก็ทำ2 EP ก็ตัดอันนี้ไปเป็นอีก
อ่าเงี้ย
EP หนึ่ง
ที่กอยอมรับอ่ะ เพราะ
ไอ้เหี้ยจบเกมเลยอ่ะ
ว่ามันนึกว่าจบแล้วแล้วถ้ามันมีอีกเพลงหนึ่งมันก็ยิ่งไปไม่ได้เข้าไปอย่างนั้นก็ทำยังไงอ่ะ
คุณเป็นเชื่อ
โอ้โหครูผมเป็นมาตั้งนานผมทำภารกิจครบไปหมดแล้ว
จบเลยนะ
จิ๋วไม่รู้เหรอ
ทำไมยังคิดว่าปอนเป็น
เป็นไรอ่ะ
อย่าเพิ่งเฉลย
เดี๋ยวผมจะเล่าภารกิจผมให้ฟังเลยแล้วกัน ให้มันจบจบไปเลยดีกว่า
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวสรุป
จะยังไงต่อ
เดี๋ยวสรุปก่อน
เดี๋ยวสรุปก่อนว่าเพลงบานาน่าลูกรัก
ไม่ผ่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านโอเค
านเพราะอะไร
เพราะว่ามีผิดพลาด
เพราะว่า มีผิดพลาดน้องไปก็ร้องผิด
รอบแรกคือกอเนี่ยร้องผิดเพราะว่าอาจจะมีว่าตื่นเต้นอยู่ตอนนั้นโอเครอบสองปอยกับจิ๋วเนี่ยร้องผิดเพราะว่ามันท่อนรัว
ก่อน โอเค
โอเค
แต่เจ๊เนี่ยถูกตลอด โอเค
โอเค
แล้วก็คราวนี้เราจะมาโหวตกัน
ว่า
อ่า
ว่าใครเป็นลูก
ใครเป็นลูกชั่ว
โอเค
ชั่ว
โอเค1 2 3โอเค
กินได้ ก็
ใครเป็นลูกชั่วยกมือ1 2 3โอ้ จริงเหรอ
เฮ้ย ว่าคิดว่าปอยเป็นเนี่ย
จิ๋วคิดว่าใครเป็นตอนแรก
คิดว่าปอยเป็น
เจ๊ก็คิดว่าปอยเป็นมาตลอด
อะไรวะเราไม่ได้ทำอะไรเลย
จนก็สารภาพออกมา
แบบเหมือน
ทนไม่ไหวแล้วว่าแบบ
ไม่เมื่อกี้มันเกมมันไปไม่ได้หรืออะไรสักอย่างนึงนี่แหละ แล้วก็เลยต้องพูดออกมา
คือในฐานะพิธีกรด้วย
เออ
แล้วก็ผู้เล่นด้วย
คือตอนนี้มันกดดันมากจนมันจำไม่ได้แล้วว่ามันได้แล้วผมต้องมาคุมวันนี้อีก ผมก็ต้องเอาไม่มีโปรดิวเซอร์เอากติกาลูกชั่วมันนะ มันคุณก็จะให้ผ่านครั้งเดียวมันก็ได้ยินอยู่ว่ามันร้องผิด แต่ก็ไม่มีใครแบบเอ้ยเราร้องผิดกันจริงๆก็มันมั่วไปหมดผมต้องคุมทุกอย่างผมก็กดดัน
เงินเดือนก็น้อย
ภารกิจของกอ3อัน
อะไรบ้าง
อันแรกก็คือให้พูดคำว่าแง้วแทนคำว่าแล้ว
ตอนไหนวะ
ไม่ได้ยิน
แง้วเอ้ยแง้ว แล้วมึงมีภารกิจเดียว
อ๋อเป็นคำว่าแง้ว
ภารกิจที่2ก็คือให้กัดปากแล้วก็วิ่งใส่กล้อง
อี
น่ากลัวจัง
โดนแน่ อันนี้คือเอาจริงเหรอ
เออ
เอาจริง
เฮ้ยไม่นี่ซ้อม อันที่3ก็คือให้ทำนิ้วอย่างนี้แล้วก็เกาวนไปตรงนี้3 จุด
เราทำไปแล้วเหรอ
ทำไปแล้ว ก็ตอนทำก็จิ๋วก็หันมาเหมือนกันก็
มึงนี่
บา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 นะนะ บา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 นะนะ
พร้อมไหม
พร้อม
โอเค
ก็งงว่าเอ้ยลูกชั่วหลายคนเลยบอกว่าวันนี้จิ๋วเวลามันเกามันเกาอย่างนี้ตลอดเลย
อ่ะโอเควันนี้
เสมอ ลูกรักกับลูกชั่ว และนี่ก็คือลูกรักลูกชั่วครับผม ใครที่มีกติกาอะไรสนุกสนุกก็มาเล่นได้อีก
แล้วใครที่อยากวางแผนถ้าคิดกันที่สนุกช่วยวางแผนแบบครบสูตรมาให้หน่อยเพราะไม่เคยครบสักที
เราร้องแบบตั้งใจทีนึงแบบที่กอไม่ได้เป็นลูกชั่วดูดิว่ามันจะเพราะไหม
โอเคเอามาลองดูเลยลองแล้วก็ปิดไปเลย
ล่ำลากันไปด้วยเพลงนี้ครับ
โอเค
1 2 3บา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 นะนะบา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 นะนะบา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 นะนะบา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 
บานานา
บาบ
ตุกาลิโนโนนิกานีบาโนบานิกาโนจิกาบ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 านานาโยบาโนฮูลาบาโนโนดูมาบานานาลากาโนมิตาลาบูบาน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 า
บาบานา
โพเทโต
บาบา
ตุกาลิโนโนนานีกานีบาโนบานิกาโนจิกาบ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 านานา
มึงตอบกูเจ๊ บ๊ายบาย